ยันแม่เหรอ
กำลังไลฟ์สด ใน YouTube เว็บไลฟ์สด Forza
แต่ถ้าเกิดขึ้นสองคน stand มันเอาอยู่
ได้ค่ะ
ลองให้คนซ้อน
ได้
ตัดสินใจง่ายขึ้นเลย
ได้เลยค่ะ
ก็คือตรงนี้แบบ
Forza ครับ 750
ไม่ได้ขี่แล้วค่ะ ต้าบอกว่าไง ถ้าขา
ไม่ขาถึงไงแต่ขาไม่ได้แตะ
น่าจะได้ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีตรงข้างหน้าเนี่ยไม่เหมือนแม็ก
ตัวนี้เป็น ADV 750
มันจบแล้วแต่ขาไม่ถูก
เราลองซ้อนดูนะ
สวยอ่ะ สมเกียรติจันทา